ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการไม่ใช่ครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็เข้ามาพบกับผมนะครับ นายสมทวยคงควรไม่ใช่ครับ นายสมทวยคงควรคอยนะครับ กันอีกครั้งนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า สี่ร้อย นะฮะออนไลน์ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณกันก่อนเลยนะครับสำหรับอ่าเก่งอะไรแม่งเฮ้ยกูจะขอบคุณเฮ้ย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่มี อุปการะคุณที่ช่วยกันติดตามนะครับ ก็ผมก็ไอ้เก่งนี่แม่งยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็ ขอขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับผมถ้าเกิดผมมีโอกาสนะครับ ผมก็จะเนรคุณท่านนะครับเฮ้ยไม่ใช่ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่เลเวลที่ สิบหก นะครับเออแล้วก็ต้องขอขอโทษด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับสำหรับ part ที่แล้วที่ระบบเสียงมันค่อนข้างเฮ่ไปหน่อยนะครับ ผมก็คือลืม เสียงใน ในตัวเกมนะครับเลยได้ยินเสียงผมน้อยไปนะครับ เอาละครับขอแก้ตัวใหม่ใน part ที่ สองแล้วกันครับกับเกม สี่ร้อย สปาร์ตันนะครับเอ้ยไม่ใช่ สี่ร้อย online ครับก็ที่ผมได้รับมานะครับก็เป็นภารกิจผีสางนะครับ คือการปราบผีกะนะครับ ส่วนผีกะนี่นะฮะ ก็ ผีกะเนี่ย ก็ ต้องต้องต้องดูดีๆนะครับ ว่าผีกะอะไรนะฮะถ้าเกิดว่าผีผีกะที่กำลังหลีตาอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งคือกะอ่ะแล้วแต่จะใส่เติมนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็พวกนี้ครับเป็นพวกที่ ซึ่งแต่ก่อนนะฮะ ก็จะเป็นไม่ที่ยอมรับนะครับ พวกเก้ง แต่ตอนนี้โลกโลกโลกยอมรับขึ้นเยอะแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ ก็ตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนอนขึ้นมานะครับ ก็เห็นคอมเมนต์แล้วผมก็เลยเออมาอัดเพิ่มเติมสักหน่อยครับผมกับ เกม สี่ร้อย นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ปราบผีกะนะครับ เข้าสู่วัดโพนะครับ ซึ่งวัดโพตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ต้องแยกแยะนะครับ ว่าวัดโพอะไร ถ้าเกิดว่าเป็นผมก็ได้ก็วัดโพเซดอน ไม่ใช่ ไอ้นั่นมันวิหารเทพละ ก็ ตื่นมาบรรยากาศฝนตกๆนะครับ แล้วก็มึนงงเล็กน้อยนะฮะ กับเสียงข้างบ้านที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเสียงดังโวยวายนะฮะ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนหรือเสียงเอ๊ะเฮ้ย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 ลงไปในน้ำเฮ้ยอะไรวะนะ <laughs> น้ำตกนะครับ ผมตกน้ำนะครับ ผมก็ทีนี้ก็มาเจอชาวบ้านนะฮะ ก็ไม่ไม่สนใจก็ โอ้นี่อะไรครับ ไม่ธรรมดาหรอกครับ นี่ก็เรียกว่า เจ ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าข้างในมี ดี เจ นะครับ ก็จะเปิดผับเต้นได้นะครับ ไม่ใช่ เออซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยัง โอ้โห ก็สวยนะครับ ผมว่าเกม แต่ผมไม่เข้าใจว่าเนี่ย เกมมัน มันสร้างมานานแล้ว แต่เกมมันก็ยังไม่ดังนะฮะ วันแนะนำให้น้องๆนะครับ ก็กลับมาเล่นเกมไทยกันดีกว่านะฮะ ซึ่ง อันนี้นะฮะ อันนี้มันเป็น อ่า ที่ลูกศรนะฮะ มันเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรวะที่ อ่า ชาปนกิจนะฮะ ที่เผา เผาศพนะฮะ ซึ่งมันโบราณก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ อาสกุแก่ป่าช้าวิเศษชัยชาญนะครับ เอาละครับ มีผีขโมดนะครับ มีผีขโมดแต่เราต้องไปหาผีกะนะครับ เฮ้ย นั่นมันหมูอาคมนะ หมูป่าอาคม <laughs> นี่เป็นผีดิบชาวบ้านนะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่ซอมบี้นะครับ ซึ่งตอนนี้อาชีพที่ผมเล่นมันเป็นอาชีพหมอผีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปสู่บรรยากาศที่ เอ่อ ใช่หมอผีเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ นี่ครับผม มีหมูป่าอาคมนะครับ เอาละครับ ถึงตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึงดินแดนนะ ซึ่งไกลโพ้นเลยนะครับ ก็จะเป็นดินแดนที่ผีกะอยู่หรือไม่นะฮะ ก็ ต้องต้องดูกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้มีผีขโมยนะฮะ มันนำทางไปก่อนดีกว่าครับ ซึ่งไอ้ที่อันนี้คืออะไรฮะ เครื่องกรองน้ำหรือเปล่า ผีกะอยู่ไหนครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางหาผีกะอยู่นะครับ ซึ่งไม่ทราบว่าอันนี้เจอแล้วครับผีกะ ไม่ทราบนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูไอ้จุดนี้ก่อนครับ ระบบนะ ผมกลัวว่าเสียงมันจะดังเกินไปอีกนะฮะ เสียงฮะ ก็นี่นะฮะ ลดเสียงมาถึงขนาดนี้แล้วครับ ถ้าเกิดมันยังเสียงดังอีกผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เจอผีกาโหเล่นผีกาซะก่อนนะครับ ซึ่ง skill ที่ผมมีตอนนี้นะครับโอ้ยตัวเหี้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยมึงอะไรเนี่ย ผีกาแม่งดุซะด้วยนะ สัตว์มีปลุกเสกนะโอ้โหสองสามตัวเลยไม่ไหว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  เฮ้ยอะไรพวกมึงเนี่ย กูยังไม่ทันเริ่มเนี่ยมึงพวกมึงอะไรเนี่ย มึงพวกมึงโกงกูไปเนี่ย เสกเข้าสารเสกใส่แม่งก่อน สุกซาเซมอ สุกซาเซมอ สุกซาเซมอนะฮะ เรียบร้อยหรือเปล่าครับถ้ามึงไม่เรียบร้อยกูจะเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันอึดจังวะ เฮ้ย อะไรพวกมึงเนี่ย สุกซาเซโม สุกซาเซโมแล้วก็เรียบร้อยนะครับปราบผีแกะ การปราบผีกะนี่ไม่ควรหลีตานะครับ ถ้ากะหลีตาเมื่อไหร่นะฮะก็ ก็จะเป็นผู้หญิงขายบริการ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมสู้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องพึ่งพากับ ศาลนะครับ ผมต้องเข้าศาลก่อนนะครับ เข้าสารนะครับ ที่มันเอาไว้หุงนะครับ ไม่ใช่ มันมันเข้าสาร พึ่งก่อนครับพึ่งก่อน นี่หลวงปู่นะฮะหลวงปู่เข็มวัดระฆังนะฮะเนี่ย เฮ้ยมันมันยากว่ะครับ มันต้องมันโจมตีแล้วมันโจมตีแรงด้วยนะฮะ ตอนนี้ เราเล่นของได้เราเล่นของก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัดคลิปนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอ่อตรงนี้นะครับก็เอ่อ เพิ่มในการวิ่งเร็วดังอาชาด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อ อะไรวะใช้ได้อะไรใช้ได้ใช้ไปก่อน บันทึกประสบการณ์นะฮะนี่ก็คือเพิ่มอ่า อะไรวะเรียนรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรวะ มากขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ต้องรีบเก็บเลเวลกันหน่อยครับสำหรับ การเก็บเลเวลนะครับ ก็มันจะเพิ่มคล้ายๆกับ เพิ่มค่าประสบการณ์ในการโจมตีเอ้ยไม่ใช่ในการเก็บเลเวลนะครับ ส่งกระสานเซมอ ส่งกระสานเซมอนี่ผมมีในหนังควายเข้าท้องด้วยนะครับบุ๋ย แล้วก็นี่ครับกระสุนสัมภเวสีครับ จัดไปยาวๆนะสำหรับสุกาซาเซมอสุกาซา มันยากวะ ซึ่ง เราต้องอ่า ตำรานวิชาข้าวสารเสก ระดับกลางเก็บไว้ฮะเก็บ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  ถึงค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ ใช้ได้ป่าวะเนี่ย อ๋อเราต้อง เราต้องอ่านี่ไงนี่ไงครับ ก็คือมันบอกว่าเราตอนนี้แล้วเดี๋ยวพอเราอัพเป็นเลเวลห้าใช่ไหมมันต้องใช้หนึ่งครั้งใช่ไหมแต่ตอนนี้เลเวลเรายังไม่ถึงนะครับก็ถ้าในเมื่อเราเลเวลเราไม่ถึงนะครับเราก็ควรจะเก็บเลเวลให้ถึงนะครับโดยการหาผีกะซึ่งเราจำเป็นต้องหลีตานะครับ ย้ำจังเลยมุกเคียเนี่ย เอ้ย ซัดมีดปลุกเสกเสกกระปูเข้าท้องครับซัดข้าวสารเสกนะครับเสกนางควายเข้าท้องนะครับกระสุนวิญญงวิญญาณใส่หมดก็ใส่หมดครับตอนนี้ใส่หมดเลย ซึ่งต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ผมเพิ่งตื่นจริงๆเรียบร้อยป่ะ เรียบร้อยกูตาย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 เหี้ยเกือบตายเลย บ้าบอคอละครังตีดังเองง เสกข้าวสารเสกขั้นต้นนะครับ โอ้ยเหี้ยเกือบตายไปเลยไหมล่ะ ยากนะฮะปีกะตัวนี้นะครับผม เนี่ยเราต้องค่อยๆนะฮะ ปั๊บ น่าจะเป็นเลเวลสิบเจ็ดแล้วนะถ้าเกิดจับตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่ายังไม่ได้นะฮะ ซึ่งจะพูดทำไมวะ เอาเลยครับ เอาเลยครับ level up แล้วนะครับถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ level up ปั๊บเราก็สามารถที่จะเพิ่มทักษะมนต์ดำได้นะฮะยืนยันได้เลยเบย ซึ่งเดี๋ยวสักอีกสักครู่นะครับผมเลเวลสิบแปดนะครับถ้าเกิดเลเวลสิบแปดเนี่ยผมก็จะไม่มีคาถาใดๆนะครับผมจะพูดทำไมก็ไม่รู้นะครับซึ่งก็อีกหนึ่งตัวสำหรับจบภารกิจผีกะนะครับผม บุยโอ้โหนะฮะ critical นะติดคีนะฮะ ติดคีนะฮะแล้วก็เสกก็สามเสกนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ เอ้ยเสร็จแล้วนะครับสำหรับภารกิจผีกะนะครับซึ่งก็ได้รับฟันเต็มแรงนะฮะฟันเต็มแรงเลยนะฮะเอาซะหมดแรงเลยนะซึ่งเราไม่เก็บดีกว่ามันเป็นหน้ามันจะไม่ใช่อาชีพของเรา เราก็เดินทางนะครับกลับไป หาไอ้จุกนะครับไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก ซึ่งเราต้องกลับเอาพวกนี้ไปถวายน้ำแดงก่อนนะครับ ทำไมไม่ค่อยคึกเลยวะเนี่ยวันเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยรู้ระบบมันทักเท่าไหร่หรอกครับ อะไรเนี่ย โอ้โห โกเหล็กหมูป่าสามวันนะครับมีไอเทมมาใหม่นะฮะอัปเดตเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวงี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราเรา เดินดีๆดีวะ เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเราลองใช้อุปกรณ์เพราะเราต้องหา สี่ช่องเลยทีเดียวครับอ่าเดี๋ยวเราจบภารกิจก่อนอ่าไม่เป็นไร แล้วแต่มึงไอ้จุกนำทางไปหาไอ้จุก ก็จบภารกิจนี่ไง จบดิ ไม่จบหรอวะมึงกับกูไม่จบหรอวะ เราทิ้งอะไรได้บ้างครับเนี่ย คัดเลือกระดับกลางนี่ทิ้งได้ทิ้งไปก่อน วิชาบรรจงเล็งนะฮะบรรจงเล็งเราใช้ได้ป่ะเราไม่ใช้เราทิ้งไป เราเก็บเฉพาะที่เราใช้ก็พอนะครับ นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ประตูย้ายมิตินะครับประตูย้ายมิตินี่อ่าในผมลองทดลองเล่นแล้วฮะรู้จักบีวิงพวกวิงพวกอ่าพวกวิงพวกนี้ในเล็กนาล็อกป่ะเออจะคล้ายๆกันครับ กุญแจลึกลับนะครับซึ่งกุญแจลึกลับเนี่ยมันบอกว่าให้เรามาเปิดกล่องเลเวลหนึ่งได้ซึ่งผมก็พยายามเปิดนะแต่มันก็ยังเปิดไม่ได้ นี่ฮะช่องไม่พอถ้าเกิดช่องไม่พออย่างนี้นะครับเราก็ต้องเอ่อลิชีเคียอะไรวะเนี่ย ก็ต้อง ต้องก็ต้องก็ต้อง อันนี้เศษโลหะผสมหรือว่า แก้วชนเหล็กอะไรเนี่ยแล้วทำยังไงช่องอะไรเงี้ยทำไงวะ เอ้า เอางี้แล้วกันเราต้อง ใจได้ฮะเราต้อง ทิ้งไปเลยแล้วกันเนี่ยยืนยันทิ้งทิ้งเนี่ย ทิ้งทิ้งเลยครับ เนี่ยอะไรเนี่ย ยันประกันระดับต้น อะไรเนี่ยแม่งผมก็ ป้ายย้ายประตูเมือง นี่จะเป็นใบวาร์ปเราเดินเอาแล้วกันทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวเนี่ย แล้วก็ปั๊บแล้วก็ใส่ ใส่นะฮะ โอ้โหใส่นะใส่นะครับ แล้วเรามาดูกันคลาสว่า อ้าวเฮ้ยไอ้หัวกูไปไหนวะตะกี้เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยหัวหัว เฮ้ย ถ้าดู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 นะครับนี่ดูนะครับเกาะหมูป่านะฮะเท่ป่ะ เท่ป่ะ เท่ตอบสิครับท่านผู้ชมครับตอบสิครับเท่ป่ะครับ กูเล่นอะไรกับใครอยู่เนี่ยอ่านำทางให้จุกใหม่ครับ จบภารกิจผีสางขอบใจนะ นี่ เอาเลยครับผมตอนนี้เราได้ภารกิจใหม่แล้วครับเป็น ฝูงสมิงนะครับซึ่งผมเพิ่งไปดูหนังเรื่องนึงมาครับเรื่องเสือสมิงนะครับ ก็หนังดีครับก็มันนอกเรื่องทำไมก็ไม่รู้นะฮะก็นำทางทันใจซึ่งนำทางทันใจนี้เราไปไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีป้ายประตูวิเศษซึ่งเราเพิ่งทิ้งไปตะกี้นี่เองนะครับ เพื่ออะไรครับ เอาแค่ไปนำทางไปหาอาจารย์คงนะครับอาจารย์คงนะครับถ้าเกิดทุกท่านได้ดูชิงร้อยชิงล้านนะครับอาจารย์คงนี่เป็นอาจารย์คงเดียวกันนะครับ เอาละครับก็มาตามหาอาจารย์คงกันต่อไปนะครับซึ่ง เฮ้ยพระอาจารย์ธรรมโชติมาพระเฮ้ยเฮ้ย พระ พระสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน ท่าน หลวงตา หลวงตา หลวงตาหลวงตาไม่ยิงว่ะ เอาละครับเจอกันแล้วครับกับท่านอาจารย์คงเราเจอกันแล้วนะฮะก็ตรงนี้ครับมันบอกว่า เราต้องไปเอ่อนี่นะนะไม่รู้จักแล้วอาจารย์คงอาจารย์คงเนี่ยเป็นคนที่เนี่ยยืนกลางแขนอยู่นี่แหละฮะนี่นี่นี่คนนี้นะครับก็ตอนแรกนะ ภารกิจของพีกะที่เราต้องหลีตาสู้นะฮะก็เราเอามาจากท่านอาจารย์คงเนี่ยแหละครับก็ทีนี้ ไอ้จุกมันก็บอกว่าให้เรามาต่อสู้กับไอ้ฝูงสมิงส้นตีนเนี่ยนะฮะเราก็เออเนี่ยแหละได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา เรา เอาเอาชนะฝูงสมิงสมวยหัวขิงนี้ได้นะก็จะสามารถเอากุญแจนาคซึ่งกุญแจนาคเนี่ยผมดูแล้วนะก็มาใช้ปลดล็อกนะครับกับช่องอ่าพวกเนี้ยฮะได้เพิ่มอีก ซึ่ง เอ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงผมลืมใส่รองเท้านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแอบครับชุดมันก็อีพิกขึ้นนะครับผมเห็นว่า โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ ไปปราบเสือสมวยหัวขิงก่อน เอาเลยครับตรงนี้นะครับเราผมใช้ นำทางตัวนี้นะครับแล้วมันให้เรามานำทางมาถึงตรงนี้นะครับซึ่ง ซึ่งผมมาปราบปราบเสือสมิงนะครับซึ่งเสือสมิงเนี่ยฮะ อยู่ไหน ไหนเสือสมิงกูเห็นในมีแต่ปีกะตาเอ่อหลีตาเนี่ย ไหนวะ ไม่เห็นจะมีเลย มึงโกหกกูเองอะ ใช่เปล่า ท่านผู้ชมครับไหนครับเสือสมิง เอ๊ะหรือว่าผีกะมันแปลงร่างเป็น เสือสมิงผีแปลงร่างเป็นผีกะมันไม่น่าจะใช่ด้วย เอ๊ะ ไม่มีจริงๆนะครับเนี่ยเอ้ยอุ้ยผีผีดิบขึ้นอืดด้วยเฮีย เฮียผีดิบขึ้นอืด แขนหักแขนขาด เฮ้ยมันไม่มีจริงๆนะครับเนี่ย ไหนวะ ไหนครับ ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูที่ศาลนั่นก่อนครับไม่รู้เหมือนกันนะก็ ไม่เห็นว่า จะมีเสือสมิงอยู่ตรงไหนเลย อืมมีแต่ผีดิบขึ้นอืดนะฮะ อืมหนาม หรือว่ามันโกหกเรา อะไรวะเนี่ย เอ้ยหรือว่าเราเข้าไปในนี้ อืมผีโครงกระดูก ผีกะเจอแล้วครับ เสือสมวยหัวเข็งครับ ผีกะนี่มันเป็น โจมตีแบบ auto ใช่ป่ะครับแล้วไอ้ผีผีกระดูกนี่มัน auto ป่ะฮะ ผีกะ auto วิ่งไปละ เสือเหี้ยเนี่ยผมว่าน่าจะ auto ทันทีเหมือนกันนะครับ ก็ถ้างั้นผมก็หลบมาใช่เลยงั้นผมก็ต้องหาทำเลยเฮ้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 ยเดี๋ยวกูจะตายหรอกนั่นน่ะ เฮ้ยชิบหายเฮ้ยเฮ้ย แม่ง ชิบหาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักใหม่พี่พี่ไก่เยอะอย่างเงี้ยผมสู้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้เก่ง คือสิ่งที่ผมเก่งที่สุดก็คือปากครับผมเก่งแต่ปาก เอางี้ เอางี้ เอางี้เอางี้แล้วกัน อ่า อ่าโอเคโอเค นี่พี่กะก็อ่า งี้ เหี้ยเดี๋ยว เอาไงดีวะ เคว้งก่อน หนึ่งผู้ลอยก่อน นี่ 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 คือนักเวทส่วนใหญ่เขาต้องอ่า ไม่บวกใช่ไหมครับแต่ผมเป็นคนนักเวทใจได้ฮะ ผมต้องยืนบวกอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าผมยืนบวกอย่างนี้นะฮะ ผมก็จะชนะอย่างนี้ครับ แล้วผมก็ต้องมาแอบอย่างนี้ครับ โอ้ยมันเหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยไอ้ยันไอเนี่ยกล้วยหนุนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะมียันอะไรอีกปะ ที่สามารถยันประกันระดับต้นอันนี้ที่สามารถเพิ่มเลเวลได้ฮะ อยากได้เลเวลอะแคส อะไรวะเนี่ย ชิบหายหมดแล้วอ่ะ ใช้ยานาชาใหม่ไปแล้วด้วย หมดแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ก็หาเสือสมิงครับ นี่สมิง ผีกะมายุ่งอีกแล้ว แม่งสู้ไม่ได้เนี่ย นี่โอ้โหโอ้โหดินแดนนี้อะไรแม่งช่างโหดร้ายไม่โหดจริงอยู่ไม่ได้นะเนี่ย โอ้ย เออผมจะพูดว่าให้คนมันเป็นหนังไทยครับเสือสมิงนะครับ ก็ไปติดตามชมกันด้วยนะครับ ผมติดเสือสมิงฮะ ผมเพิ่งไปดูมาโคตรเฟี้ยวฮะ เสือออกมาจากปากคนนะ เออคนออกมาจากปากเสือฮะ เฟี้ยวเงาะมากๆ ซึ่งเขาบอกว่าให้ผมเอ่อล่าเสือสมิงนะฮะปราบเสือสมิงเนี่ยประมาณสิบตัวนะครับ ซึ่ง ผีกะแม่งสู้ไม่ได้จริงๆฮะ แล้วเกมเนี้ยคนเล่นน้อยด้วยการปาร์ตี้มันก็เลยแบบว่า โอ้ยโหเหี้ยบอส มันไม่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย โอ้ยปีศาจเสือสมวยหัวขิง แม่งมีบอสด้วย <laughs> มันมาเถื่อเทศ โอ้บ้าบอกูจะสู้ยังไงเนี่ย ยังตามกูมาปะเนี่ย โอเค เฮ้ย โอเคเอางี้ เอางี้ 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 หาตัวนี้มึงก่อนแล้วกัน เบะ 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 นั่นมึงไม่ตายนะ บอกได้เลยคำเดียวว่ากูตายแน่ๆ มีว่าวนะ มันไม่เห็นเสือว่าวใส่ทั้งนั้นนะ ตายไหม มึงไม่ตายกูเกือบอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวถ้าเกิดอย่างนี้นะ ผมว่าผมจะหากินบริเวณนี้ไปสักพักนะฮะ แล้วก็คงจะคงจะแบบ อ่า อย่างเงี้ย ว่ามันน่าจะไม่มี monster น่าจะเกิดแบบน้อยนะปีกะพวกอะไรพวกเนี้ย พอพื้นที่ที่อะไรวะน่ะ เอ่อ เมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวคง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 เดี๋ยวผมขอทำภารกิจนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ นะครับ เพราะเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันง่วงมากๆนะก็ตื่นมา แคสหนึ่งกุหลย บ้าบอคอหมูย่างจริง อืม มันใช้ skill ใส่เรานะครับ เป็นกระทิวอ่ะทุย skill กระทิงเล่นอะไรทั้งอย่างนะ skill ที่ผมอ่าน เออเฮ้ย น่าจะผมน่าจะพอผมผ่านภารกิจนี้ผมน่าจะเลเวลสิบแปดนะครับ เฮ้ย เอาอย่างนี้แล้วกันครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาล่าผมคงจะปราบเสือสมิงนะครับ ซึ่ง อ่า ก็หวังนะครับว่า ให้ทุกคนสนุกไปกับการอัดอัดคลิปของผมนะครับ การ castgame ของผม ผมก็อยากหวังก็อยากให้ทุกคนสนุกนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือพอใจไม่พอใจครับ ก็ด่าแม่ เพื่อนข้างบ้านได้เลยนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ ขอบคุณครับ งั้นสำหรับวันนี้เจอกันครับ